ความหวังพังทลายแต่นี้จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจดวงเดียวแหลกสลายว้าว ว้าวว้าว โอ้โหตื่นมาเช้านี้นะครับเหมือนความฝันพังทลายอย่างเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับเพราะฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้มีการรายงานข่าวว่าแมนยูนะครับเตรียมหันเหไปหาเป้าหมายอื่นนะครับเพราะตอนนี้การเจรจากับแฮร์รี่เคนกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดครับทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้มีการทวิตข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวนะครับก็มีการบอกว่าตอนนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มที่จะหันไปหาเป้าหมายอื่นแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้การเดินดีลนะครับการเจรจากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ดีลนี้ไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับและก็ทางแมนยูก็ตระหนักดีว่าทางฝั่งของสเปอร์ไม่อยากขายแฮร์รี่เคนออกจากทีมครับ นอกจากนี้นะครับสื่ออย่างการเดียนก็มีการรายงานข่าวในลักษณะแบบเดียวกันครับแต่รายงานถึงขั้นบอกว่าตอนนี้แมนยูยุติการล่าตัวแฮร์รี่เคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากเกินงบประมาณของสโมสรอะไรวะเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามครับในรายงานก็บอกว่าแมนยูยังไม่ยุติในการล่าตัวนักเตะคนใหม่เข้าสู่ทีมนะครับตอนนี้ก็บอกว่ามีการเปิดฉากเจรจากับนักเตะอย่างลาสมุทฮอยลุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับแมนยูก็ยังเล็งไปที่นักเตะเป้าหมายรองๆคนอื่นๆครับไม่ว่าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนครับโคโลมัวนี่กอนซาโลรามอสครับโมเมดคูดูสนี่ก็เป็นรายชื่อที่แมนยูก็ยังอยู่ในข่ายการล่าตัวครับส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็มีการรายงานเพิ่มเติมครับบอกว่าหนึ่งใน list นักเตะที่แมนยูอยากจะได้ตัวณเวลานี้นั่นก็คือทางลาสมุทฮอยลุนเลยครับแมนยูเอาจริงครับกับดีลนี้ ส่วนดีลของลาสมุทฮอยลุนนะครับดาวรุ่งชาวเดนมาร์กคนนี้ของอตาลันตานะครับทางเดลี่เมลก็มีการรายงานข่าวว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับก็ถือเป็นราคาที่เป็นไปได้และก็ไม่ได้แพงมากเลยนะครับสำหรับดาวรุ่งฝีเท้าดีคนนี้ นอกจากนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็มีข่าวเหมือนกันครับในดีลของเมสันเมาท์มีความคืบหน้าครับสำหรับดีลนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับมีแมตต์ลออีกหลายๆคนก็รายงานข่าวตรงกันครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทุ่มเงินแบบน่ารักน่ารักครับสี่สิบล้านปอนด์ไปให้กับเชลซีเพื่อเป็นการซื้อตัวทางเมสันเมาท์ก็แน่นอนแล้วครับยื่นไปสี่สิบล้านปอนด์แบบนี้เชลซีต้องการเจ็ดสิบล้านปอนด์เขาจะปล่อยทำมะเขืออะไรล่ะครับ สำหรับในดีลของทางเมสันเมาท์ในเวลานี้นะครับแมตต์ลอเองก็ยืนยันว่าเชลซีก็ยังต้องการอยู่ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์ด้วยกันแหละครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวการซื้อขายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับสนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้วในวันนี้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้จบแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าแมนยูไม่ได้ตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมแต่เปลี่ยนเป็นทางลาสมุสฮอยลุนแทนแล้วก็ในดีลของเมสันเมาท์คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับแล้วก็อย่าลืมครับดูคลิปนี้จบแล้วตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ